สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ ก็วันนี้ประจำวันอังคารที่ สี่ เมษายนนะ เข้าช่วงหน้าร้อนนะครับ ตอนนี้ ร้อนมากนะ ก็ ข้างหลังผมนะ จะมารีวิวให้ชมกันนะ เป็น Toyota Vigo Champ นะครับคันนี้ อ่าเป็นตัวยกสูงนะ Prerunner นะครับ สภาพสวยมากนะครับคันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าเหมือนเดิมนะครับ โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวใกล้ๆกันเลยดีกว่าเนาะไปครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบิน รถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเอง ช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
ก็นี่นะครับเป็น Toyota Vigo Champ นะครับคันนี้ อ่าเป็นป้ายจังหวัดจันทบุรีนะครับบลห้าเก้าห้านะครับ อ่า สภาพเดิมๆเลยนะครับคันนี้นี่นะ ยกสูงนะครับคันนี้ vn Turbo นะครับ Prerunner นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะข้างหน้ามีจมูกด้วยนะครับนะก็นี่นะครับเล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถปีไหนเนาะ ก็คันนี้วันจดทะเบียนนะครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าห้าเจ็ด นะก็เป็นรุ่นปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่อง สองพันห้า นะดีเซลนะครับคันนี้ เกียร์ธรรมดาสีเทาสีตรงเล่มนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้ภาษี สองห้าหกหก นะครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกหก นะ ตัวเป็นตัวยกสูงนะคันนี้นะอืม สภาพสวยมากครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะอยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ ยางล้อหนาๆเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะ อ่า ครับ เดี๋ยวจะรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายในรีวิวเครื่องยนต์นะครับแล้วรายละเอียดราคานะ ครับ ดีเซลนะครับคันนี้ หัวสูง นี่ผมก็พยายามหาตำหนิอยู่นะ ครับ เจ็ดซีนะครับ ยางดอกดีอยู่นะ อืม มีกันชนท้ายด้วยนะครับนะ อ่า มาดูใต้ท้องสักหน่อยนะครับ แล้วก็ใต้ท้องมียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ อืม เราเปิดกระบะหลัง นี่ครับ อ่า อืมแต่กันชนท้ายนี่จะมีร่องรอยนิดนึงนะตรงนี้นะครับ อืมก็พยายามหาตำหนินะ รอบๆคันก็ประมาณนี้นะ กระจกดีนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในสักหน่อยนะครับ นะ เปิดประตูมา อ่าสีเทานะครับ กระจก เดิมๆนะ ภายในดูดีนะครับสะอาดสะอ้านนะ อ่า เปิด ข้างได้ด้วยนะเข้าออก สะดวกสบายเลยครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์สักหน่อยนะครับ กุญแจมา เฮ้เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นอ่ะ ไม่น้อยนั่นนะหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสองนะครับ รถปีสองพันสิบสี่นะ อืม เดิมๆครับ ลองสตาร์ทสักหน่อยนะครับ อ่านี่ติดแล้วนะครับไฟระบบไฟก็หายหมดเลยนะเหลือแต่เบลนะครับ แอร์เย็นนะครับอันนี้ เครื่องเสียงพร้อมนะครับอันนี้ปิดปิดไว้ก่อนนะก็ เดี๋ยวรอ ก็ภายในโอเคนะ ครับก็ ระบบต่างๆใช้ได้ครบหมดนะครับคันนี้นะ อ่าแอร์เย็นนะครับ อัตราการเร่งดีนะก็ปกติทุกอย่างนะครับคันนี้เกียร์ธรรมดานะ นะครับ ขี่สบายเลยครับคันนี้ยกสูงด้วยนะสำหรับใครหาอยู่ผมว่าสภาพนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดู เครื่องยนต์กันเนาะเครื่องเสียงก็มีฟังนะครับคันนี้ อ่า พวงมาลัยไม่กินซ้ายกินขวานะ ขี่ปล่อยมือได้สบายนิ่มๆเลยทีเดียวเนาะ ก็ตาม สเต็ปอยู่แล้วครับรถขนาดนี้เนาะ ระบบดีครบนะครับไปเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า ก็สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็เดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเลยนะ ก็สำหรับใครสนใจนะครับก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะไปถ่ายกันก่อนยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ